โอนโอนจะโดนมือพี่
โทษโทษ ถ่ายวิดีโอก่อน
โอนโอนโอนเดี๋ยวเดี๋ยวจะบังมันอยู่ข้างหลังพี่นะ
ส่งมาเลยค่ะ ส่งมาเลยค่ะ
เห็นไหมพี่ม่อนพี่เอขำเลย
อ่ากล้องละสิบบาทค่ะกล้องละสิบบาท ส่งมาเลยค่ะ โหใครวะ อ่าเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปรับออเดอร์มาใหม่
หอมว่ะ
ไชยาใส่น้ำหอมแม่โจ้
เหม็นอะไรอย่าง
เอานี่
บ้าไชยาใส่น้ำหอม แรงไปนะเออ ไชยาใส่น้ำหอมแม่โจ้
กินเดียวกับแม่โจ้เลยอะ
โอ้ยเริ่มจะเมื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
เมื่อย
โอนบังพี่
รับออเดอร์ เดี๋ยวตอนจะรวยให้ดู
มันกินน้ำหอมใคร กินน้ำหอมใคร เอเหรอ
หรือว่า
ใครใส่
พอแล้วมั้งเปลี่ยนเจ้ามา
ไอโอน
เปลี่ยนเจ้ามาใหม่ บาทสิบบาท ร้ายอะพี่ต้อมอ่ะ แสบตาเนาะแสงแฟลชเนี่ย ขออนุญาตใส่แว่นดำ
ถ่ายคนเดียว
พี่ถ่ายใครวะเนี่ยเออหนูถ่ายคน สวัสดีค่ะ อ๋อ
ไอ้ตามไม่ลุกไม่ขึ้นนะ
โอ้ยลุกไม่ขึ้นด้วยเจ๊เจ๊แตนตามไม่ได้เพราะแตนเจ๊แตนลุกไม่ขึ้น
ตาม <laughs> จะตามมัน ไอ้หมอนไป
ดัง
แล้วเดี๋ยวจะถ่ายก็ถ่ายนะคะ
โอ้ยเปิดกล้อง